สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบนีออนในฐานะของไม้พุ่มสูงที่มีความสวยงามจากใบสีขาวหรือเทาเงินกระจ่างตา นอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกดกมากๆและดอกนั้นก็มีสีสันสดใสจนทำให้หลายท่านนอกจากจะปลูกเป็นไม้พุ่มสูงก็ยังนำมาปลูกในฐานะของไม้พุ่มขนาดเล็กๆควบคุมทรงพุ่มอยู่ในกระถางด้วยเช่นเดียวกัน จนทำให้หลายท่านสนใจว่าตกลงแล้วนีออนแคระที่สามารถจะปลูกอยู่ในกระถางต่างๆเหล่านั้นโดยที่ได้ทรงพุ่มที่สวยงามแล้วออกดอกให้สีสันสีม่วงสดใสอย่างต่อเนื่องนั้นมีหรือไม่ก็ต้องตอบทุกท่านเลยครับว่ามีนีออนแคระจริงๆหากท่านสนใจต้นนีออนแคระแล้วก็ไปรับชมแล้วก็รับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมรวมไปถึงความเป็นมาของเขาสักนิดเพื่อที่จะได้ตัดสินใจนำเจ้านีออนแคระมาปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตถูกใจท่านที่รักและชื่นชอบไม้พุ่มให้ดอกสีสันสดใสครับ สำหรับนีออนแคระสายพันธุ์ที่จำหน่ายในบ้านเราก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับแต่ที่เราพบเห็นพบเจอกันบ่อยๆเลยก็คือนีออนแคระที่ใช้ชื่อว่านีออนแคระไต้หวันนีออนแคระพันธุ์ญี่ปุ่นซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากต้นทางที่มีการปรับปรุงพันธุ์กันในสหรัฐอเมริกาและการเป็นสายพันธุ์แคระนั้นก็จะมีความสูงไม่ถึง1เมตรทำให้เราปลูกเข้าในกระถางหรือปลูกลงไปในดินโดยตรง โดยมีความสูงไม่มากนักประมาณสัก50 60 70 80 เซนติเมตรแบบนี้ซึ่งเป็นฉากหน้าให้กับไม้ต่างๆแล้วก็ออกดอกสะพรั่งเต็มต้นสวยงามมากๆว่าเจ้าต้นนีออนทั้งนีออนแคระที่มือเย็นกำลังจะพูดต่อไปนี้แล้วก็รวมไปถึงนีออนที่เราเห็นคุ้นชินตาในฐานะของไม้พุ่มสูงซึ่งเราพบเขาอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายชิฮัวฮวนในรัฐเท็กซัสซึ่งเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆเลยการนำมาปลูกในบ้านเราจะต้องพิจารณาถึงการมาของเขาว่ามาจากถิ่นกำเนิดที่มีสภาพอากาศร้อนแห้งแล้งมีปริมาณน้ำน้อยด้วยนะครับถ้าหากเราเข้าใจตรงนี้เราก็สามารถจะปลูกเจ้านีออนทั้งสายพันธุ์ธรรมดาแล้วก็สายพันธุ์แคระได้ดีเพิ่มมากขึ้นสำหรับสายพันธุ์ที่มีการปรับปรุงพันธุ์จนได้ต้นที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดสูงประมาณสัก 60-70 เซนติเมตรนั้นก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Leucophyllum candidum Thunder Cloud โดยชื่อสกุล Leucophyllum นี้ก็มาจากรากศัพท์คำในภาษากรีกอยู่2คำมาจากคำว่า leucos ซึ่งหมายถึงสีขาวและก็อีกคำหนึ่งก็คือ phyllon ซึ่งหมายถึงใบก็แสดงสันฐานที่สำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้เลยนะครับว่าจะมีใบออกสีเขียวอมเทา หรือเทาเงิน เนื่องจากว่าบนผิวใบทั้งหน้าใบและหลังใบของเขานั้น มีขนอ่อนๆขึ้นปกคลุม จึงให้มีสีแวววาวระยิบระยับตานั่นเอง และนอกจากนี้แล้วสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์แคระหรือสายพันธุ์ต้นทางที่มีความสูงไม่มากนัก จนสามารถจะพัฒนาสายพันธุ์ กลายมาเป็นเจ้า Thunder Cloud นั้น ก็มีชื่อชนิดพันธุ์ว่า candidum ในที่นี้ก็เป็นคำในภาษาละตินซึ่งหมายถึงสีขาว ในที่นี้ก็มาจากสันฐานใบที่มีลักษณะของสีขาว อมเทาหรือเขียวอมเทานั่นเองสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ย่อย Thunder Cloud นั้น ก็เป็นการคัดเลือกแล้วก็เป็นการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นใหม่ จนได้ทรงพุ่มที่มีขนาดกระทัดรัด หรือที่เราเรียกว่า compact โดยยังคงมีลักษณะที่สำคัญก็คือเป็นต้นไม้ที่แตกพุ่มแน่น แล้วก็ให้ใบดก ให้ดอกดกตลอดทั้งปี ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเจ้า Thunder Cloud นี้ สื่อสารหรือตั้งชื่อออกมาจากความทนทาน ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนแห้งแล้ง ขาดน้ำติดต่อได้เป็นระยะเวลานาน อย่างไรก็ตามยังคงคุณลักษณะที่สำคัญก็คือการแตกใบแล้วก็ให้ดอกดกอยู่นั่นเองสำหรับสายพันธุ์นีออนแคระในบ้านเราในปัจจุบันอย่างภาพที่ปรากฏตั้งแต่ต้นคลิปของมือเย็นเลย นั่นก็คือเจ้านีออนแคระที่เราเรียกว่านีออนไต้หวันบ้าง หรือนีออนแคระญี่ปุ่นบ้าง ซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือการแตกต้นพุ่มเป็นพุ่มเตี้ยๆเป็นพุ่มกระทัดรัด หรือที่เราเรียกว่า compact แล้วยังคงให้ใบหรือทรงพุ่มไม่ต่างอะไรกับไม้พุ่มที่ย่อส่วน และนอกจากนี้ก็ยังคงออกดอกตามซอกใบตามซอกกิ่งต่างๆ แล้วก็เป็นดอกเดี่ยวรูปปากแตร สีม่วงอ่อนๆ สีสันสดใส และยิ่งถ้าเราควบคุมปัจจัยแวดล้อมที่เหมาะสมเขาก็จะให้ออกดอกสะพรั่งเต็มต้นอย่างภาพที่เห็นนี่เลย เป็นที่ถูกใจของหลายๆท่านที่รักและชื่นชอบไม้ดอกที่ให้พุ่มกระทัดรัด แน่นเต็มกระถางแบบนี้
Okay.
สำหรับการจะนำมาปลูกนะครับ เราต้องสำรวจตรวจสอบพื้นที่รอบบ้านของเราก่อนว่าเรามีตำแหน่งของพื้นที่ ทั้งจะปลูกลงไปในกระถาง หรือปลูกลงไปในดินโดยตรงนั้น ควรจะอยู่ในพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดนะครับ ถ้าย่อหย่อนลงมาก็คือประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน อย่างไรก็ตามไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่ได้รับแสงแดดน้อยนำเขาไปปลูกเป็นไม้กระถางวางไว้แนวระเบียงของอาคารที่รับแสงบางส่วนของวันที่มีปริมาณแสงไม่เพียงพอ หรือร่มรำไรเลยแบบนี้ก็ไม่แนะนำเลย ทั้งจะไม่ออกดอกกิ่งอ่อนย้วยปลกลง และที่สำคัญก็คือโรคและแมลงโจมตีได้ง่ายมากๆ ถ้าหากท่านได้เจ้านีออนแคระมาแล้ว อย่างที่บอกไปนะครับ สามารถปลูกลงในดินโดยตรงก็ได้ หรือปลูกลงในกระถางได้เช่นเดียวกัน มีหลักคิดอย่างนี้ครับ เนื่องจากเขาเป็นต้นไม้ที่อยู่ในถิ่นกำเนิดที่เขตร้อน แห้งแล้ง แล้วก็มีปริมาณน้ำน้อย นั่นหมายความว่าดินที่เราปรุงนั้นก็ควรจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือร่วนระบายน้ำดี และถ้าจะให้ดีก็มีอินทรีย์วัตถุสูงๆก็จะได้สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาอย่างต่อเนื่องเลย โดยวัสดุปรุงดินนะครับก็สามารถจะใช้1เลยก็คือดินปลูก1ส่วน อย่างที่2ก็คือใช้อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วน แล้วถ้าเป็นไปได้จะผสมวัสดุชิ้นใหญ่ลงไป ไม่ว่าจะเป็นเพอร์ไลท์ทราย หรือจะเป็นหินภูเขาไฟชนิดเล็กๆนะครับใส่ลงไปอีก1ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้ก็ทำให้แน่ใจได้ว่าดินนั้นมีคุณสมบัติอย่างที่ว่าไปก็คือร่วนระบายน้ำดี แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุสูงนั่นเอง อย่างไรก็ตามหลายท่านที่เคยปลูกเจ้านีออนแคระนีออน อย่างไรก็ตามหลายท่านที่เคยปลูกนีออนแคระนีออนแคระญี่ปุ่น หรือนีออนไต้หวัน แล้วก็ประสบพบเจอว่าเขาเน่าตายไปได้โดยง่าย ให้พิจารณาเรื่องดินปลูกนี่เป็นสำคัญนะครับ และถ้าเป็นไปได้ก็รองพื้นก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟเบอร์เล็กเสียก่อน สัก 5-10 เซนติเมตรแบบนี้จะทำให้แน่ใจได้ว่ากระถางใบนั้นระบายน้ำได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ได้นีออนมาแล้ว แล้วก็ปลูกลงไปในดินปลูกอย่างที่มือเย็นว่านะครับถ้าเป็นไปได้สามารถจะให้ปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 เติมลงไปสัก 1-2 ช้อนชา เจ้าฟอสฟอรัสที่มีปริมาณมากในปุ๋ยละลายช้าสูตรนี้จะไปสนับสนุน และส่งเสริมให้เกิดการออกดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองสำหรับเรื่องการรดน้ำนะครับ ขอเพียงแค่วันละ 1 ครั้งก็เพียงพอแล้ว อย่างไรก็ตามในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ถ้าฝนตกแล้ววันนั้นก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝนที่มีฝนอย่างต่อเนื่องเลย และเราก็ปลูกเจ้านีออนแคระไว้ในพื้นที่ที่รับน้ำฝนอย่างต่อเนื่องนั้น ถ้าสามารถย้ายหรือเคลื่อนย้ายเขาได้ก็จะดีมากๆเลยนำมาพักนำมาวางไว้ใต้ชายคาสัก 2-3 วันเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงฤดูฝนที่ตกติดต่อกันนั้นไปก่อน แบบนี้จะช่วยลดอาการรากเน่าโคนเน่า จากน้ำฝนซึ่งสนับสนุนให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เข้าโจมตีเขาได้ดีขึ้น ซึ่งนีออนสายพันธุ์แคระทุกสายพันธุ์เลยนะครับล้วนอ่อนแอต่อความชื้นสูง ก็จะมาทั้งราดำเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคเน่าโคนเน่าแบบนี้ ก็จะเข้าโจมตีได้ง่ายเลยครับ หรือถ้าท่านจะมีเวลาอีกสักนิดนึง กระถางยังคงวางไว้อยู่ในพื้นที่รับแดดรับฝนอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเราหาถุงพลาสติก ที่ผ่าครึ่งออกมาแล้วก็คลุมตัวบริเวณกระถางไม่ให้น้ำซึมลงไปในดิน ได้แบบนี้ก็จะทำให้ลดโอกาสในการสั่งสมความชื้นได้ดีขึ้นสำหรับเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับทำได้ทั้ง2แบบเลย ก็คือการให้ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก มูลไส้เดือนดินแบบนี้เติมลงไปให้เขาในทุกๆ15วันหรือทุกๆ1เดือน นอกจากนี้แล้วก็ให้ปุ๋ยละลายช้าสูตร12 25 6 ต่อมาเป็นเรื่องของโรคและแมลง อย่างที่ว่าไปนะครับ เรื่องของเชื้อราที่มีโอกาสเข้าโจมตีได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้มือยังแนะนำให้ใช้ไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาฉีดควบคุมไว้ก่อนเลยนะครับ จะช่วยป้องกันเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคเน่า ราดำแล้วก็รวมไปถึงเชื้อราไปจุดใบไหม้ต่างๆ ได้ดีมากๆ ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆสำหรับหนอนก็มีโอกาสเข้าทำลายเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ แนะนำให้ใช้ไลนิ่งผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆ อย่างไรก็ตามมือเย็นไม่แนะนำให้ท่านใช้สารเคมีเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเจ้านีออนแคระถ้าหากเราเลี้ยงดูดีๆเขาจะเป็นต้นไม้ที่ออกดอกให้เราเห็นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีและแน่นอนครับเขาดึงดูดผึ้งและผีเสื้อช่วยทำให้สวนของเรามีชีวิตชีวามากๆด้วยเหตุนี้ไม่เชียร์ให้ใช้สารเคมีเลยนะครับเพราะว่าจะไปจัดการกับน้องผีเสื้อและผึ้งต่างๆเหล่านี้ด้วยนั่นเอง
Okay.
ต่อมาเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งมือเย็นไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับการตัดแต่งกิ่งที่จะควบคุมทรงพุ่มของเขาให้เป็นพุ่มกลมทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้านีออนแคระสายพันธุ์ต่างๆนั้นเป็นต้นไม้ที่มีการแตกพุ่มเตี้ยๆพุ่มเล็กๆแล้วก็พุ่มแน่นอยู่แล้วการตัดแต่งกิ่งจะทำให้เราสูญเสียโอกาสในการได้ดอกของเขาออกไปนั่นเองซึ่งทำให้หมดราคาไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการปลูกเจ้านีออนแคระปล่อยทรงพุ่มของเขาไปเลยครับเราจะคงได้เห็นดอกของเขาทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องถ้าเราเข้าใจดีว่าเขามาจากต้นทางที่มีพื้นที่ร้อนแห้งแล้งมีความชื้นน้อยเราค่อยๆเติมน้ำให้เขาแล้วก็รักษาเขาให้ดีๆในช่วงฤดูฝนนี้ไม่ให้รับน้ำมากเกินไปแล้วก็สนับสนุนให้ดินของเขาอุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุแบบนี้เจ้านีออนแคระของเราก็จะอวดความสวยงามได้อย่างต่อเนื่องเลยหากท่านปลูกนีออนแคระสายพันธุ์ต่างๆอยู่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นมาเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังสนใจจะปลูกเจ้านีออนแคระกันด้วยนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านี้ให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศต่อตัวเราต่อลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายในสวนของเรานะครับถ้าสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้ก็สามารถจะสั่งซื้อจากทาง LINE โดยแอด LINE คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับท่านที่สนใจจะปลูกนีออนแคระลงในพื้นที่สวนโดยตรงสำรวจตรวจสอบก่อนนะครับว่าดินของท่านจะต้องไม่เป็นดินเหนียวต้องเป็นดินร่วนระบายน้ำดีนอกจากนี้แล้วเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีน้ำท่วมขังชื้นแฉะต้นนีออนแคระของเราก็ชวนให้พูนเนินดินสูงกว่าบริเวณโดยรอบสัก 30-40 เซนติเมตรขึ้นไปแล้วก็ปลูกเจ้านีออนแคระลงไปบนพื้นที่นั้นนะครับจะทำให้แน่ใจได้ว่าเมื่อฝนตกชุกหนักๆน้ำจะไม่ท่วมขังต้นนีออนแคระซึ่งอ่อนไหวกับน้ำและความชื้นมากๆนั่นเองนะครับปลูกต้นไม้ เข้าใจอุปนิสัยของเขาเราจะมีความสุขเพราะเขาจะเจริญเติบโตดีแล้วก็ออกดอกออกผลให้เราเห็นอย่างชื่นตาชื่นใจนะครับ